เคยได้ยินเรื่องราวลึกลับของกระท่อมหลังนั้นไหมครับ กระท่อมเก่าๆร้างๆ บนเนินเขาสูง ที่ชาวบ้านต่างพากันเลี่ยง เพราะว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ผุๆนั่นแหละครับ ยายทวดผมเล่าให้ฟังว่า ใต้พื้นกระท่อมนั้นมีทางลับลงไปสู่ถ้ำลึกลับ เต็มไปด้วยทองคำและสมบัติโบราณที่เหลือจากสมัยโจรสลัด ผมกับเพื่อนๆ เลยลองเสี่ยง ใช้เวลาทั้งวันค่อยๆ งัดพื้นไม้ขึ้นมา ฝุ่นตลบอบอวลไปหมด ใจเต้นระทึกจนกระทั่ง เราเจอมันแล้วครับ ไม่ใช่ทองคำแต่เป็นทางลงที่มืดสนิท แคบๆ แต่เราก็กล้าพอที่จะลงไป ในนั้นชื้นแฉะและมีเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ แต่แล้วเราเจออะไรที่น่าทึ่งกว่าสมบัติโจรสลัดมากมาย มันเป็นระบบรากไม้ขนาดใหญ่ ที่งอกแผ่ขยายเป็นเครือข่ายใต้ดิน สวยงามและน่าอัศจรรย์มากกว่าสมบัติอะไรทั้งนั้น นั่นแหละครับ ความลับใต้พื้นกระท่อม มันไม่ใช่ทองคำแต่เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆมาตลอด และเราก็เป็นเพียงผู้มาเยือนเล็กๆ ที่ได้พบเห็นมัน ก่อนที่จะปิดทางเข้ากลับไว้อย่างเดิม เพื่อให้มันคงความลึกลับไว้เช่นนั้นต่อไป